Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me หรือว่าเกิดเราเกิดอยากจะกินหมูกระทะก็ได้ อันนี้ โอ้ตายไปเลย โอ้ อืม อันนี้มันเป็นเมนูโปรดที่นักกินตั้งแต่เด็กแล้วอะ อืมอืมเป็นหมูกระทะที่สะอาดขาวอมชมพูเหมือนอะไร
เหมือนพี่อิน
นางกระชงให้เขาตัวเองนะ อืม เออ เออเออ ขอวอร์มร่างกายก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ jet lag คือนัทอะเพิ่ง land เมื่อคืนตอนหนึ่งทุ่มนะครับบินมาจากกลับมาจากสเปนมาที่กรุงเทพไปยุโรปมากี่วันวะสิบห้าวันนะครับคิดถึงไหมคิดถึงไม่ได้ถ่ายงานกันนานโอ้แต่นัทอะคิดถึงอาหารไทยมากคือไปนู่นอะกินแต่แบบชีสเนยขนมปังแล้วก็ชีสแล้วก็ cold cut แล้วก็เนยแล้วก็ชีสขนมปังวนๆอยู่แถวเนี้ยเพราะว่าเมืองที่ไปมันก็มีอยู่มีอยู่เท่านี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดอาหารที่แบบแซ่บๆเผ็ดๆแล้วคิดถึงอาหารไทยแบบมากแล้วจริงๆอ่ะก่อนกลับอ่ะไปกินร้านอาหารไทยในสเปนแล้วก็อย่างน้อยก็ได้ฮิวใจหน่อยโอ๊ยฝนตกเข้ามาหน่อย น้ำสาดเออแล้ววันนี้เห็นบอกว่าเอ้ยมีคอนเทนต์ให้ตะลุยกินย่านเจริญนครให้ไปนัดกินก็เลยแบบว่าดีใจมากไม่เคยอยากกินเท่านี้มาก่อน จริงๆนะเออตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากกินอาหารไทยอยากกินอาหารจีนอยากกินหมูกระทะอยากกินขนมหวานที่ที่ที่ไทยมากแบบเอาจริงๆนะพอไปต่างประเทศมารู้สึกว่ากรุงเทพอ่ะดีสุดแล้วแบบมีครบทุกอย่างแล้วแต่ละอย่างก็อร่อยแล้วรสชาติมันถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยสนองนี้ตัวเองมากนะครับก็เลยจะมาตะลุยกินร้านเด็ดร้านอร่อยร้านฮิตในย่านเจริญนครกันไม่ถึงเจริญนครก็นึกถึงไอคอนสยามก่อนก็จะมีร้านหนึ่งในไอคอนสยามแล้วก็เดี๋ยวมีไปกินร้านแบบว่าสตรีทฟู้ดด้วยขาหมูเจริญเจริญนครยี่สิบแปดมั้งรู้สึกแล้วก็มีไปกินร้านขนมหวานแล้วก็ร้านหมูกระทะที่เป็นร้านของอินพิธานะครับเจ้าของสุดหล่อไม่รู้ว่าวันนี้ไปแล้วจะเจอเขาหรือเปล่าถ้าเจอก็ถือว่าเป็นโชคให้กับทุกคนแต่ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวแปะรูปเขาให้ คือเขามีร้านขนมหวานชื่อว่า Holiday Pastry อันนั้นน่ะนะเคยกินแล้วรอบนึงแล้วอร่อยมากก็เลยอยากจะพาไปกินอีกรอบนึงเออแล้วเขาก็เปิดสาขาสองแล้วด้วยอยู่ที่เซ็นเวิลด์นะฮะแต่ว่าเขาน่าจะอยู่ที่เซ็นเวิลด์เนาะไม่น่าเขาน่าจะมาอยู่ที่สาขาเนี้ย แล้วก็มีร้านหมูกระทะของเขาเหมือนกันชื่อว่าเฮหมูกระทะวันนี้กินเต็มที่เลย เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น แต่คนนี้ดูเหนื่อยจริง ร้านแรกเป็นอาหารจีนก่อนนะครับ ชื่อว่า Hongbao จะอยู่ที่ชั้น ห้า ของไอคอนสยามนะฮะ เข้าไปในห้างเลย ร้าน Hongbao นะฮะอยู่ชั้น ห้า แต่ถ้าเกิดว่าใครมาไม่ถูกเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆ Nice to meet you กับข้าวกับปลาหรือว่าเป็นชั้นแบบธนาคารอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับ สามพัน อาหารเริ่มทยอยมาแล้ว แบบมีหมูกรอบสเปาลาวาฮะเก๋าปอเปี๊ยะทอดแล้วเกิดกินอันเนี้ยตอนเนี้ยไอ้ลาวาเนี้ยคือลวกปากแน่นอนจะทิ้งมันไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะมากินฮะเก๋าก่อนไอ้นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไม่กรอบอันนี้เป็นปอเปี๊ยะกุ้งแล้วก็ซอสทรัฟเฟิลแยกแยกออกมาให้นะฮะ อืม กุ้งแน่นๆ คิดถึงอาหารจีนมากอร่อยมาก กุ้งหวานทอดมากรอบ หอมสุดๆแล้วมันแบบจุยซี่มากอ่ะกุ้งมันฉ่ำๆแล้วเดี๋ยวเราจะจิ้มซอสทรัฟเฟิล อืมอืม พอใส่ซอสทรัฟเฟิลแล้วอ่ะรสชาติมันเปลี่ยนนะมันจะมีความแบบ creamy ขึ้นมาหน่อยนัวๆอ่ะต่อด้วยของทอดเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นเมนูโปรดที่นักกินตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะมันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งกรอบแล้วก็ราดซอสนะครับว้าว อืม นี่ คือจริงๆอ่ะเขาให้ตะเกียบมาอันนึงเอาไว้เป็นตะเกียบกลางที่มาใส่จานตัวเองแล้วก็เนี่ยตะเกียบกิน เราแบบเผลอตัวกินเร็วไปหน่อย ใช้มั่วไปเลย เพราะเรากินคนเดียวอะเนาะกินกับเนี่ยทีมงานไม่เป็นไร อือหือ อร่อยมาก เรื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งกรอบนะยังไม่มีที่ไหนสู้ที่นี่ได้เลยเนื้อกุ้งมันเยอะเนื้อเด้งแล้วพอมันมี texture กรอบบวกนิ่มด้วยกันอ่ะอร่อยมาก อืมอ่ะต่อไปฮะเก๋าในเข่งเนี่ยมีทั้งหมดสามลูกแล้วแต่ละชิ้นนะก็คือไส้มาแบบแน่นๆเลยพูนๆเลยเห็นปะ จริงๆแล้วอันนั้นชอบทำอย่างนี้เอาพริกเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นิดนึง ให้มันมีความแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้วก็เอามาราดกับ ฮะเก๋า อืม อืม ชอบที่เขาให้กุ้งมาเยอะมาก ไส้แบบแน่นๆอ่ะวันนี้เรามีแต่กุ้งนะกุ้งกุ้งกุ้ง ระหว่างรอขนมจีบหมูมากินซาลาเปาไส้ลาวากันอันเนี้ยนะก็ชอบมากแบบเยิ้มๆระวังหน่อยเพราะว่าจำได้เลยเพื่อนนายคนหนึ่งแกะเสร็จปุ๊บลาวาพุ่งเข้าตัว ตลกมาก กินลาวาต้องค่อยๆ โอ้ทุกคนดูไส้ โอ้ ฉ่ำๆเลย นี่ อืม หวานหวานนัวๆนะ อืม เขาชอบดี ไส้เขาเยอะมากอ่ะ หมด โอ้ ขนมจีบหมูเขาก็ลูกใหญ่นะแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้ง นี่ให้ดูไส้เป็นหมูบวกกับเห็ดหอม จริงๆอ่ะกินแบบไม่ต้องจิ้มซอสก็อร่อยเลยนะมันจะหวานๆแล้วก็ หอมๆได้แบบหอมเห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเติมพริกนิดนึงชีวิตต้องการอะไรแบบแซ่บๆ อืมอืมได้กินอาหารจีนสมใจอยากแล้วคือเมนูที่เราสั่งวันนี้มันเป็นเมนูแนะนำแล้วกันที่แบบจากประสบการณ์ในการกินส่วนตัวเขาก็จะมีเมนูอื่นๆอีกก็คือสั่งได้ตามใจชอบแบบหมูกรอบหมูแดงบะหมี่หรืออาหารจานเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้เท่านี้ก่อนเพราะว่านี่เป็น appetizer เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าร้านต่อๆไปอีกอีกสามร้านนะครับก็รอดูว่ามีร้านอะไรบ้างแต่ว่าแบบเด็ดแน่นอนเดี๋ยวอันเนี้ยฝนหยุดแล้วเดี๋ยวนะพาไปดูวิวข้างนอกก่อน ไปหยุดพอดีเลยหยุดตอนเรากินเสร็จ เผื่อแบบใครชอบนั่ง outdoor อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบว่าได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วิวทั้งฝั่งเจริญกรุงแล้วก็เจริญนคร ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนั่งแก๊ปไปร้านที่สองแล้วอยู่ที่เจริญนครยี่สิบแปดเป็นร้านขาหมูนะครับ ร้านที่สองของเรานะฮะร้านนี้มีสองชื่อชื่อแรกก็คือขาหมูห้ารางวัลอร่อยกับขาหมูคุโรบุตะเวลานั้นเรียกเนี่ยนั้นเอามาผสมกันขาหมูคุโรบุตะห้ารางวัลอร่อย
ยาวไปไหม
ก็เนี่ยตามชื่อร้านนะขาหมูคุโรบุตะห้ารางวัลอร่อย คือร้านเนี้ยนัดเจอโดยบังเอิญไม่เคยมากินหน้าร้านคำว่าเจอโดยบังเอิญคือรู้ปะคือพอเราอยู่บ้านเจริญนครใช่ไหมแล้วก็แบบอยากสั่ง เดลิเวอรี่ อ่ะแล้วก็แบบเบื่ออาหารเดิมๆมันก็เลื่อนไปเลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเข้าเข้าหมวดไอเนี่ยไอ Grab SumUp เนี่ยแหละแล้วก็แบบเฮ้ยเออมันอยู่ในร้านใน list ร้านที่แบบร้านอร่อยของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยลองสั่งดูแล้วพอสั่งมาแบบเฮ้ยอร่อยเฉยแต่ว่าวันนี้มากินหน้าร้านครั้งแรก ครั้งแรกแบบของจริงสาบานได้นะ สวัสดีครับสองเอ้ยสามที่ครับ คนไหนเจ้าของร้านครับพี่ คนนี้เหรอครับอ๋อสรุปชื่อร้านนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ร้านข้าว คุโรบุตะห้ารางวัล
อ่าคือเรียกเหมือนเราขาหมูคุโรบุตะห้ารางวัลอร่อยห้าคำว่าห้ารางวัลอร่อยนี่คือใครให้ฮะ
มันจะมีนี่ไง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้า
อ๋อคำว่าห้ารางวัลอร่อยคือเขาได้มาห้ารางวัลแล้วนี่ตามนี้เลยตามประกาศนียบัตรนะฮะ เอาจริงๆพอมากินที่ร้านอ่ะดูดีกว่าที่คิดนะ <laughs> เพราะว่าส่งไปที่บ้านใช่ป่ะแล้วก็แบบใส่จานของเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สวยแต่พอที่หน้าร้านมันแบบหน้าตาดูน่าทานมากเป็นเป็นหมูคุโรบุตะคือเป็นหมูแบบหมูดำแล้วก็พรีเมียมเนื้อมันจะนุ่มกว่าหมูธรรมดามันมันจะแบบว่าน้อยแต่ว่ามันจะนุ่มมากเหมาะสำหรับอยากกินขาหมูแต่ว่าก็ไม่อยากแบบว่า fat เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากเพิ่ม fat ก็อันนี้เป็นแบบว่าใส่หนังเข้ามาทั้งสองจานเนี่ยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวตักให้ดูเลยให้ดูอืม อืม หมูนุ่มมาก อืม อืม คือน้ำเขาอะมันจะออกไปทางแบบพริกไทยหน่อยๆ น้ำเขาจะแบบว่าไม่ได้เลี่ยน แล้วก็ไม่ได้หนืดอะไรมากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบน้ำขาหมูแบบหวานๆจัดๆ น้ำแบบข้นๆอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นคนละแบบ อืม ใส่พริกน้ำส้มหน่อย เอ๊ะว้าบ อืม ใส่น้ำส้มสายชูแล้วอร่อยมากขึ้น มันเพิ่มแบบว่า รสเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ยตอนแรกมันแต่แบบ หวานๆเค็มๆใช่ไหม อืม อืม อืมไข่ก็อร่อยนะไข่แดงมันแบบนัวๆโอเคอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าสู่ main ที่แท้ true แล้ว อันนี้เป็น appetizer ร้านต่อไปเป็นอ่า holiday pastry นะครับร้านร้านนี้อยากกินมานานมากๆ คือเคยกินแล้ว แต่ก็อยากกินอีก มันเป็นแบบ brunch แล้วก็เป็นคาเฟ่แล้วก็บอกเลยว่าถ้าไปวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือคนเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวกินให้หมดแล้วเดี๋ยวไปต่อกัน ร้านต่อไปนะครับจะอยู่ในเจริญนครซอยสิบคนที่ขับรถมาเนี่ยก็เข้าไปได้เลยเพราะว่าในร้านจะมีที่จอด ถ้าเกิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่หน้าปากซอยมันจะมีเขียนว่าโครงการ ours แล้วก็เข้ามาลึกนิดนึงนะคนที่ไม่เคยมาน่าจะแบบงงๆเอ๊ะมันมีร้านอยู่ในนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆอันนี้ ปึ๊บ อืม อืมกลิ่นหอมมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่จองไว้สามที่ครับร้านเนี้ยต้องถึงแม้ว่าวันธรรมดาก็ต้องจองนะเพราะว่าดูดิทุกคนถ้าไม่จองก็คือต้องรอรอหน่อยรอหน่อยแล้วนี่ยิ่งแบบช่วงคนน้อยๆแล้วนะเมื่อกี้สั่งไปสามเมนูใช่ป่ะน้ำอ่ะเคยกินแล้วชอบชอบเมนูนี้มากแต่แต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะมากิน spicy bomb ขนมปังหมดไม่ได้กินครั้งนี้เป็นการกินครั้งแรกส่วนสปาเกตตี้เอ้ยเมื่อกี้ได้สั่งสปาเกตตี้ป่ะสั่งสั่งพริกแห้งเออนั้นไม่เคยกิน เมื่อกี้แดดออกมีความเป็นแบบเกาหลีเกาหลีเลยแดดเดี๋ยวนี้พุบๆออกๆเมนูแรกอันนี้ชอบมากสั่งทุกครั้งที่มาเป็นอิชิโกะ milk สตรอเบอรี่ก็คือเป็นนมใช่ไหมอันนี้เป็นนมนมสตรอเบอรี่แล้วก็ข้างล่างเป็นแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ข้างบนเป็นครีมแล้วก็มีแบบเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ข้างบน ว้าบนี่อร่อยมาก อืม มันจะแบบว่าครีมหวานสตรอเบอรี่เปรี้ยว เปรี้ยวหวานลงตัว อืม เนี่ยแดดมาแล้ว ดูเป็นคาเฟ่เกาหลีขึ้นมาเลยปะต้องแบบถ่ายรูปอะ อันนี้ที่แบบขนมปังชอบหมด Spicy Korean Bomb แล้วดูเหมือนว่าถ้าเรากัดเลยเนี่ยก็จะไม่ได้นะ เราต้องแบบใช้ช้อนส้อมเนาะ อ่ะแล้วก็วางกลับไปที่เดิม
ค่อยๆผ่ามัน
ค่อยๆผ่าค่อยๆกิน คืออันนี้มันจะเป็นไก่ทอดเกาหลี แล้วมันก็จะเผ็ดๆหน่อย อืม อร่อยนะ ทุกอย่างเข้ากันแบบเผ็ดๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็ครีมครีมหน่อย เพราะมันจะมีมายองเนสอยู่ข้างใน คือพอไก่เขาเผ็ดอะแล้วพอกินกับพวกมาโยอย่างเงี้ย มันเข้ากันนะ มันแบบว่าไม่ได้เผ็ดไป อืม อร่อย ต่อไปเป็น spicy bacon and sausage นะฮะ เป็นเส้นสปาเกตตี้ก็คือคล้ายๆแบบผัดพริกแห้งนี่แหละ พริกแห้งแล้วก็แบบมีกระเทียมโรย กระเทียมกับชีสโรยหน้า อ่า อืม หอมกระเทียม อืม เบคอนเขาทำมากรอบดีนะ แบบว่ารีดน้ำมันออกไปแล้ว แล้วทำให้มันกรอบแบบเนี้ย อืม ส่วนไส้กรอกก็แบบว่าเนื้อแน่น อร่อย เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดเลย อันนี้คือเคยกินครั้งแรกนะ แต่ชอบมาก เพราะมันแบบว่าไม่เลี่ยนด้วยไง ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ตอนคนดูได้ประมาณ สองทุ่มครึ่งฮะคลิปลงตอนหกโมง peak time คือสองทุ่มสองทุ่มครึ่งน่าจะหิวใช่ไหม ถ้าหิวอ่ะไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าวันนี้ร้านที่นัดกับทีมเลือกมาทุกร้านอ่ะมีใน Grab หมดเลย แล้วก็มีแค่ Grab ด้วยนะครับ ก็คือสั่งได้เลยที่ร้านเด็ดทั่วไทยสั่งได้ only at Grab only at Grab คืออะไรก็คือร้านที่นัดกินมาวันนี้มีขายแค่ใน Grab แอปอื่นอ่ะไม่มีเลยนะเปิดให้ดูตรงนี้ only at Grab พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมีร้านแบบให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวนัดจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับทุกร้านที่นัดกินวันนี้แล้วก็รวมถึง Holiday Pastry เนี่ยมีในนี้หมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านใครนะอยู่ใกล้ร้านตรงเนี้ยในรัศมี สาม กิโลเมตรคือส่งฟรีไปเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษเลยนะสำหรับลูกค้าที่เป็น Grab อยู่แล้วเนี่ยแล้วยังไม่เคยสั่งในโหมด Only at Grab เนี่ยใส่ New Only ลดเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดไม่เกิน แปดสิบ บาท แต่ว่าจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบสั่งอยู่แล้วสั่งบ่อยๆอย่างเงี้ยใช้โค้ดอันแรกไปแล้วใช่ปะก็สามารถใส่โค้ด Only สามสิบ ได้นะลองใส่ให้ดูเลยว่าลดได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าโม้ Only สามสิบ อ่ะขึ้นแล้ว ร้านเด็ดทั่วไทยสั่งได้ Only at Grab แล้วก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดสิบ บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำ สองร้อย apply อ่ะ เห็นปะเบ็ดเสร็จก็จะลดไปต้อง แปดสิบ คุ้มนะ แล้วก็ส่งฟรีด้วย อันนี้คือแบบของจริงไม่ได้โม้เดี๋ยวแคปไว้ก่อน เดี๋ยวคนดูหาว่าเราโกหก คือแคมเปญนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็รีบสั่งรีบใช้ส่วนลด ถ้าเกิดว่าใครสั่งแล้วแบบกลัวกินไม่หมดเล่นนะไปช่วยกินได้ เดี๋ยวไปกินถึงบ้านเลย หรือส่งมาบ้านเลยก็ได้นะ ใกล้ๆ กดแบบว่ากดที่ส่งมาที่บ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ เราเล่นเราเล่น อ่ะ กินต่อแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานสั่งขนมหวานหนึ่งอย่างให้ทีมงานเลือกบ้าง อืม เห็นเชียร์อยากกินขนมหวาน สายหวาน ร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ร้านที่สี่อยู่ข้างหลังนี้คือออกมาแล้วก็ถึงเลย ร้านเนี่ยเปิด ห้าโมง คือถ้าเกิดว่าใคร plan กินตาม route ของนัดวันนี้ให้เริ่มร้านแรกสักประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง มันจะได้แบบไปร้านขาหมูบ่ายสามมานี่บ่ายสี่นี่ต่อห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยจุกๆ
คำถามคือมีใครกินได้เท่าเรา
ก็แบบว่าไปสามคนสี่คนไง เออแล้วสั่งแบบแบ่งกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเมนูของเขาแบบว่าเออขาไม่ใช่ขาหมู
ติดอยู่แล้วด้วยนะ
ติดขาหมู เอ่อหมูกระทะเห็นบอกว่าเป็นเค้กหมูกระทะเหรอ เค้กหมูกระทะที่แรกของประเทศไทย เอานี้เลยไหม
ลองสั่ง
เออ ลองไหม วันเกิดใครอ่ะ ไม่มี เราเราเกิดเดือนหน้าไงแล้วคลิปนี้ลงเดือนสิบให้ birthday ให้ตัวเอง ตอนนี้มันมีเมนูใหม่แล้วบ้างนะครับ นั่งนั่งก่อนก็ได้ฮะสวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับ กันครับผม
พี่กันเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนร้าน
ครับ เป็น ใช่ครับผม
อ่า โอเค
ครับ หลักๆถ้าเป็นตัวของชุดหมูนะครับเราก็จะมีตัวที่เป็นอ่าชุดเค้กหมูกระทะครับผมเค้กมันก็จะมาเป็นเค้ก
อืมอืมอืม
เป็นทรงกระทะนี่แหละแต่ว่าก็จะมีเทียนมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเค้กหมูกระทะที่หนึ่งนะครับแล้วก็
ได้เลยครับ
shake fries รสทรัฟเฟิล
โอเค
แล้วก็ข้าวผัดสามเกลอ
ได้ครับ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
นะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
เค้กหมูกระทะนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โห อลังสุดๆนะฮะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me เอ่อสุขสันต์วันเกิดให้ตัวเองเดือนหน้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาเผื่อใครอยากส่งของขวัญมาให้
เดือนหนึ่งเลยนะ
อีกเดือนหนึ่งฮะ อีกเดือนหนึ่งหรือว่าเกิดเราเกิดอยากจะกินหมูกระทะก็ได้ มันบอกไม่ดับด้วยปะเทียนแบบไม่ดับ
ดับดับ
มันเทียนแบบไม่ดับ
ต่อไปเออ
มันร้าย มันร้าย อ๋อเขากันไง เพราะว่าในร้านแบบว่ามีพัดลมมีอะไรอย่างเงี้ย
เอาออกเลยนะคะ
ต้องเอาต้องเอาออกได้เลยครับ
เป็นเชฟเฟรนช์ฟรายรสเผ็ดทรัฟเฟิลนะคะ
ครับ
ตัวนี้คุณลูกค้าเช็คก่อนเลย
เช็คก่อน เช็คเองเลยอ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากินนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่อร่อย อืม ว้าว อืม มันจะออกไปทางแบบชีสชีสทัฟเฟิลอะทัฟเฟิลจะไม่ได้จะไม่ได้กลิ่นแรงมากเนาะรู้สึกได้กลิ่นชีสมากกว่า ครับโอ
ตัวนี้ยำมาม่าหมูเด้งนะคะอันนี้ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ
้ ยำมาม่าหมูเด้ง อ่ะ คิดถึงมาม่ามากเลย ยำมาม่าปลาร้าหมูเด้ง อืม มาม่าเขาจะลวกมาแบบว่ากรุบๆ อืมหมูอร่อยนะเด้งมากรสชาติยำเขาจะออกไปทางเปรี้ยวนำแล้วก็มีเผ็ดตามจะแบบว่าไม่ได้ออกหวาน เผ็ดแซ่บชอบมากเลยคิดถึงมากอาหารเผ็ดๆ อืม ผักหน่อย เวลากินหมูกระทะมันจะมีคนนึงอ่ะหน้าที่ลงอันเนี้ยแล้วทำให้มันแบบมันๆจะมีคนนึงคอยจัดแจงแท็กเพื่อนคนนั้นหน่อยคอยจัดแจงเวลากินหมูกระทะมึงต้องลงอันนี้ก่อนมึงใส่ผักก่อนมึงทำนี่ก่อนนี่
ที่พูดมาทั้งหมด
แบบว่าชอบจัดแจงอะแบบเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าคนที่อยากกินหมูกระทะที่บ้านก็กินได้นะคือร้านเนี้ยเราสามารถสั่งได้เลยที่ Grab นะครับจะสั่งกลับบ้านแบบว่าให้เขาย่างให้ก็ได้หรือว่าแบบสดๆไปย่างเองก็ได้นะสั่งได้หมดเลยแล้วความคุ้มของการสั่งกลับบ้านผ่าน Grab เคยรู้ปะที่บอกว่ามีแคมเปญลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแปดสิบบาทขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งเมนูเนี้ยก็เกินขั้นต่ำแล้วก็คือสั่งแล้วก็ได้ลดอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคุ้มสุดอะไรสุดส่งฟรีด้วยแล้ว feel แบบว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ร้านนี้ก็คือคนแน่นตอนเย็นคิวแน่นศุกร์เสาร์รถติดใช่ป่ะช่วงเนี้ยก็คือสั่งไปเลยให้เขาย่างให้กลับมาถึงบ้านปุ๊บกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดร้อนหน่อยก็อาจจะแบบว่าอุ่นร้อนหรือเข้าแบบอบลมร้อนนิดนึงอะไรอย่างงี้หรือใครใครอยากแบบมีปาร์ตี้ก็ สั่งย่างกินเองที่บ้านได้เลยง่ายๆนะฮะ โอ้อันนี้เดี๋ยวย่างกรอบๆเลย
เป็นหมูกระทะที่ดูสะอาดมากอะ
จริง
<laughs> แบบขาวอมชมพูอะ
ดูสิ มันเพราะอะไรอ่ะเพราะเนื้อเพราะเตาด้วยใช่ไหมเป็นหมูกระทะที่สะอาดขาวอมชมพูเหมือนอะไร
เหมือนพี่อิน
ดังกระชงให้เขาตัวเองนะ โอเคมันเกรียมๆแล้วทุกคนน่ากินมากเลยโอ้โห ใครอยู่บ้านอย่าหิวนะโหลดแอปใครไม่มีก็โหลดไว้เลยหรือใครมีแล้วก็คือเปิดแอป Grab เดี๋ยวนี้แล้วก็สั่งได้เลยนะฮะ Only at Grab นะครับร้านเฮหมูกระทะ ครับ อืม อร่อย หมูคือดีมากแล้วแบบย่างกรอบๆมีความเค็มๆในตัวแล้วที่สำคัญนะน้ำจิ้มก็คืออร่อยสุดยอดอีกสักชิ้นหนึ่ง อืม อืม อร่อยเลยอ่ะ อร่อยว่ะ เอาหมูสามชั้นสั่งเพิ่มนะ โทษนะครับเดี๋ยวขอหมูสามชั้นที่หนึ่งนะครับ นะครับ อ่ะต่อไปหมู อืม อันนี้เราจะราดน้ำจิ้มปลาร้าแล้วกัน อืม อืม คือกลิ่นปลาร้าเขาไม่ได้แรงนะ ก็แบบชอบข้าวเขาจังอ่ะมันอร่อยมากอ่ะมันแปลกแล้วไม่เคยกินแบบนี้ที่ไหนเลยปกติเจอข้าวผัดมันเนื้อผัดกระเทียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะเราไปหมูนุ่มทีนี้ลงไม่นานแล้วมันเป็นแบบหมูนุ่มที่มันดูเนียนจริงๆนะ
เหมือนอะไร
เหมือนน้องอินกันแหละเหมือนน้องอิน โอ้ หมูเขาดีมาก กินเฉยๆยังอร่อยอ่ะ มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับนี่ อันเนี้ย ความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ
ขึ้นเทคไม่สามารถลอกเลียนแบบ
ว้าว พอดีเลยสี่ชิ้น โอ้ยชิ้นนี้ดูดิ สุดยอดมาก เกรียมเกียม ปิดท้ายด้วยหมูสามชั้น แบบนี้ โอ้ตายไปเลย แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะว่าน้ำจิ้มคลาสสิกเขาอะอร่อยสุดละ เนี่ย อืม อร่อยมากตอนนี้เครื่องติดแล้วก็อย่าลืมนะทุกร้านตั้งแต่ Hongbao ขาหมู ห้ารางวัล Holiday Pastry แล้วก็เฮหมูกระทะทุกร้านสั่งได้เลยนะมีอยู่ใน Grab นะครับแล้วก็มีแค่ Grab เท่านั้นนะครับกับแคมเปญ Only at Grab จริงๆแล้วอ่ะมีอยู่แล้วแต่ว่าแคมเปญ Only at Grab เนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ส่วนลดนะครับแล้วก็ส่งฟรีภายในสามกิโลนะครับก็ไปสั่งกันได้เลยเยอะๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เดี๋ยวแปะโค้ดเอาไว้ให้อีกทีนึงลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าที่เคยสั่ง